เมื่อกี้เจอข่าวมีคนท้องคลอดลูกแต่ไม่รู้ตัวว่าท้องมันเป็นไปได้เหรอคะ
ถามว่าเป็นไปได้ไหมเอาเป็นว่ามีมาโดยตลอดค่ะตั้งแต่สมัยหมอเพิ่งเรียนแล้วก็ใช้ทุนมีมาโดยตลอดโดยเฉพาะกลุ่มท้องในวัยเรียน
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ไปฝากครรภ์และท้องแรกส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยโตมากบางคนก็คิดว่าอ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มักจะมาด้วยประวัติว่าปวดท้องไปเข้าห้องน้ำแล้วก็คลอดลูกออกมา
อืม
บางทีช่วยทันก็มาโรงพยาบาลทั้งแม่ทั้งลูกก็มีหรือบางคนก็คือมีแบบไปกินยาขับเลือดเพราะว่าประจำเดือนไม่มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คลอดก่อนกำหนดฉะนั้นลูกน้องก็จะแบบตัวเล็กหน่อยเพราะฉะนั้นถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะคะและมีเยอะ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รายการชูรักชูรสอยู่มาตลอดแล้วเราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการให้ความรู้อะส่วนหนึ่งเพราะเป็นปัญหานี้ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าเราจะพยายามให้ความรู้อะ
อืมๆ ค่ะ
แต่ก็เหมือนว่ามันยังเข้าไปไม่ถึง
อืม
100% เลยย้ำเสมอๆว่า ต้องช่วยกันนะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าน้องๆวัยรุ่นที่ฟังแล้วอีกหน่อยจะโตเป็นผู้ใหญ่อะเราต้องมองว่าเรื่องของเพศศึกษาเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่พูดได้เป็นเรื่องที่ไม่น่ารังเกียจไม่ใช่เรื่องที่ต้องซุกไว้ใต้พรมต้องแอบคุยกันโน่นนี่นั่นคุยได้ในที่ที่เหมาะสมแต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าโอ๊ยตะโกนใส่ไมค์อยากจะคุยโชว์ออฟให้รู้ว่าแบบฉันไซส์นี้มีแบบนี้อะไรเงี้ยไม่มันไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องถึงขั้นถ่าย
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
YouTube ทำเป็น vlogger ให้เขาเห็นว่าชีวิตเพศสัมพันธ์ของฉันไม่ต้องขนาดนั้น
<chuckles>
แต่มันควรจะเป็นเรื่องที่ เราสามารถพูดคุยได้ปกติเหมือนเรื่องสุขภาพทั่วไปเพราะว่าปัญหาการท้องในวัยเรียนน่ะมีมาอย่างต่อเนื่องและไม่ลดลงเลย
ค่ะ อืมๆ
ไม่ลดลงเลยจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามีลูกมีหลานเนี่ยมีโอกาสแล้วเขามาถามเปิดใจกว้างๆแล้วให้ความรู้ที่ถูกต้องกับเขานะคะเขาจะได้
ค่ะ
ไม่ต้องไปทดลองอะไรที่มันผิดที่ผิดทางด้วยตนเองเพราะคนที่น่าสงสารยิ่งกว่าเขาก็คือเด็กทารกที่คลอดออกมาเนาะ
อืม ค่ะ
ตอนสมัยหมอเรียนซึ่งเป็นแค่ส่วนน้อยนิดในปัญหาสังคมอันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ก็มีตั้งแต่ที่คลอดก่อนกำหนด
อืม
และต้องใส่เครื่องช่วยหายใจมีแบบภาวะติดเชื้อในเลือดเป็นพิษ
ค่ะ
มันทรมานมากอะค่ะแล้วก็เด็กกลุ่มนี้ส่วนใหญ่พอโตขึ้นมาถึงเขารอดมันก็มีผลจากการที่เขาคลอดก่อนกำหนดได้ต้องได้ออกซิเจนเยอะอะไรเอ่ยมัน
อืม อืม
เป็นปัญหาที่มันเป็นลูกโซ่ต่อเนื่องเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
การท้องเมื่อเหมาะสมอะดีที่สุด
อืม
ท้องเมื่อพร้อมท้องเมื่อเราพร้อมที่จะท้องแล้วก็แบบดูแลชีวิตใหม่ในท้องจริงๆนะคะ
ค่ะค่ะอะเรื่องท้องไม่รู้ตัวเนี่ยก็มีมาตลอดจริงๆอย่างกรณีล่าสุดคุณหมอฟ้าแฟนรายการ
มีตลอด
Churakchuroslive เนี่ยแหละถามเข้ามาเนี่ยจะใกล้คลอดแล้วด้วยเพิ่งมารู้ตัวว่าตัวเองตั้งครรภ์ตอนจะใกล้คลอดนี่เองเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเป็นคนอวบๆประจำเดือนมาบ้างไม่มาบ้างคราวนี้ประจำเดือนไม่มาเลยก็ไม่ได้สังเกตสงสัยอะไรเลย
ไม่สนใจ
อ๋อจนกระทั่งไปตรวจสุขภาพถึงรู้ว่าตัวเองท้องได้ 7-8 เดือนจะคลอดอยู่แล้วนะคะอันนี้มีเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนเลยนะคุณผู้หญิงจริงๆก็ต้องสังเกตตัวเองแหละ อันนี้เป็นจริงเป็นไปได้เลยนะคะ
ยาบำรุงร่างกาย เนตรนาคราช ประกอบด้วยกลุ่มยาเบญจกุลปรับธาตุสีและอากาศธาตุผลดีปลีเง่าขิงแห้ง รากเจตมูลเพลิงแดง เถาสะขาน รากช้าพลู สมุนไพรบำรุงกำลัง โดไม่รู้ล้มโกเชียงกระชายดำ กำลังวัวเถลิงหมากระทืบลง กำลังเสือโคร่งบำรุงกำลัง บำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อย ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน ปรับสมดุลและบำรุงร่างกายด้วยสุดยอดสมุนไพรกว่า 11 ชนิด สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223